สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับ SirMikey หรือว่าหอยระทมนะครับใน BladeandSoul นะครับวันนี้นะครับมีแพ็กเกจกาชาตัวใหม่โอ้โหไม่ได้กดนานมากนะแต่ก่อนผมก็เคยทำคลิปกดอยู่นะตอนนี้ก็ไม่ได้กดมานานมากๆนะตอนนี้นะครับแพ็กเกจชุดล่าสุดเนี่ยก็คือชุดที่มีชื่อว่ารัศมีฟาโรห์นะครับผมเป็นชุดที่มีเป็นชุดลักษณะเหมือนกับฟาโรห์สไตล์อียิปต์โบราณเหมือนกับสไตล์แบบซอรักหมู่บ้านที่เราอยู่นี่เลยนะฮะก็คล้ายๆกันอยู่นะครับผมแบบ เป็นสไตล์มีความสวยงามเนาะแล้วก็มีชุดอื่นๆด้วยนะครับในแพ็กเกจดังกล่าวนะครับผมซึ่งแพ็กเกจพิเศษเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฮะเราจะโชว์ให้ดูเลย แพ็กเกจพิเศษเนี่ยจะมีขายถึงวันที่ 1 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับส่วนแพ็กเกจไอรัศมีฟาโรห์เนี่ยจะขายยาวถึงวันที่ 28 กันยายนนะครับคือช่วงประมาณสิ้นเดือนกันยายนนะครับผมช่วงวันที่ 8 ก็คือวางขายยาวเลยแต่ว่าแพ็กเกจพิเศษเนี่ยวางขายแค่ถึงวันที่
Okay.
1 นี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้รีบจับจองเนี่ยต้องรีบด่วนเลยนะครับผมนะแพ็กเกจพิเศษมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันนะครับผมไปที่โปรโมชั่นนะจะเห็นว่าราคา 200,000 เพชรนะครับผมจะมีโหเยอะนะ ลองกดซื้อเล่นๆก่อนนะครับผมจะมีกล่องเยอะมากฮะกล่องหิน skill นะครับผมกล่องหิน skill นี่ก็มีโอกาสได้หิน skill ดีๆเยอะนะครับผมนะก็กล่องหินสถานะฟากฟ้าโอ้นะครับผมกล่องหินสถานะผืนดิน กล่องหินสถานะวิญญาณนะครับแล้วก็กล่องรัศมีฟาโรห์150 กล่องซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคา 200,000 เนี่ยแพงไหมไม่ได้แพงนะครับเพราะว่ากล่องรัศมีฟาโรห์เนี่ยจะขายในราคากล่องละ 3,000 เพชรนะครับ 3,000 diamond นะครับผมแต่แพ็กเกจเนี่ย 200,000 เนี่ยแถมมาเลย150 กล่องโอ้โหแล้วก็เหรียญอีกเท่าไหร่100 เหรียญคือเหรียญเนี้ยเอาสามารถเอาไปแลกได้สมมติว่าเราเปิดนะเราไม่ได้ชุดเนี่ยเราเกลือมากเลยเนี่ยเราสามารถเอา100 เหรียญเนี่ยหรือว่าเอาเหรียญต่างๆเนี่ยไปแลกชุดหรือว่าหินหรือว่าไอเทมต่างๆได้นะครับผมสำหรับใครที่สายแฟชั่นเนี่ยก็เก็บสะสมกันได้นะครับผมเรามีระบบการันตีให้นะฮะแล้วแพ็กเกจอื่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันทีละอันนะฮะแพ็กเกจเจ้าสำนักแพ็กเกจหินนักสู้อันนี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับหินวิญญาณนะครับผม หินผืนดิน หินฟากฟ้าหิน skill นะครับผม อันนี้150กล่องเหมือนกัน100เหรียญเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเจ้าสำนักแห่งซอนพุงนะฮะก็จะเป็นพวก วัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เอาไว้ใช้ craft ใช้ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็จะมี150กล่องเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีเงินโกมาให้อีก200เท่าไหร่นะ95โกใช่ไหม สำหรับใครขาดแคลนเงินเนี่ยมาซื้อได้นะซึ่งต้องบอกว่าซื้อได้1ครั้งต่อ ID เท่านั้นนะครับผมนะอันนี้ นี่ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆเช่นกันนะครับ ซึ่งซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะต้องตัดสินใจดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากเหมาหมดเนี่ยก็เชิญเลยครับผมส่วนนี้ฮะสำหรับใครสายแฟชั่นนะต้องกดอันนี้เลยครับสำหรับใครแบบไอเทมต่างๆผมไม่ต้องการพี่ผมมีเยอะแล้วผมฟาร์มมาเยอะแล้วนะครับไอเทมต่างๆนู่นนี่นั่นไม่เอาฮะเอาชุดครับผมนี่มานี่เลยก็จะมีนะครับชุดสวรรค์ประทานนะครับผมแล้วก็ชุดเสือดาวยั่วสวาทนะครับชุดผู้คลี่คลายคดี3ชุดในแพ็กเกจเดียวแถมอีก100กล่องด้วย เอาดีวะ เฮ้ยนี่อันนี้กล่องล้ำค่าน่ะ นักสู้รัศมีฟาโรห์ กล่องล้ำค่าเจ้าสำนักรัศมีฟาโรห์ ซึ่งจะแตกต่างตรงไอเทมนิดนึงนะฮะที่แบบว่าไม่เหมือนกันนะครับผมแถมอีก100เหรียญด้วยนะครับ
Okay.
แล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆนะครับที่ราคาไม่ได้แรงมากสำหรับใครที่บอกว่า 200,000 แรงไปพี่ขอเบาๆหน่อยมีไหมมีครับผมเนี่ย10กล่อง 25,000 นะจากปกติเราต้องซื้อ 30,000 นะครับ10กล่องราคา 30,000 นะครับอันนี้จะเป็นแพ็กเกจลดราคานะครับผม เห็นไหมลดราคานะครับ สำหรับใครที่มีเงินนะครับจัดไปแพ็กเกจเจ็บๆสำหรับผมเอาไหนดีโอ้โห อยากเก่งก็อยากเก่งนะครับอยากโลภเอาชุดก็อยากโลภเอาชุดเหมือนกันซึ่งชุดเนี่ย ถ้าเราเปิดได้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด4ชุดเลยนะเนี่ย1ชุด2ชุด3ชุดแล้วก็รัศมีฟาโรห์อีกชุดหนึ่ง4ชุด เอาว่ะเอาไหมล่ะ เอาดีไหม เอางี้ดีกว่าเรามาโชว์ชุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวแพ็กเกจอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปหาซื้อที่หลังนะครับเรามาโชว์ชุดก่อนว่าแต่ละชุดเนี่ย4สไตล์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมป่ะ 200,000 จัดมาแพ็คนี้ เอ้ยจัดมาดีวะก็จะได้โชว์เปิดกาชาดูด้วยว่ามันจะเกลือจริงหรือเปล่า เจ็บๆครับผมเดี๋ยวก่อนนะที่เราพอเนี่ยที่เราไม่พอว่ะ ผมเอาเหรียญก่อนเอาเหรียญเก็บก่อนนะครับ กล่องรัศมีฟาโรห์ กล่องรัศมีฟาโรห์นะฮะ ขอใส่ชุดแมวยั่วสวาดสักหน่อยหนึ่ง ชุดที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับผม เฮ้ย มาดิวะดูยั่วสวาดไหม ยั่วแหละนะครับผมมีความยั่วสวาดหน่อยหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาเปิดกล่องกันนะฮะว่ารัศมีฟาโรห์เนี่ยเราจะได้ชุดด้วยหรือเปล่าเอาละครับก่อนอื่นเลยนะฮะเราเห็นชุดนางแมวดาวยั่วไปแล้วนะฮะเราจะมาดูชุดอื่นกันบ้างนะครับว่าชุดที่เราได้มาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างซึ่งผมเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์หลินนะครับเป็นเผ่าพันธุ์น้องแมวมีหูมีหางนะครับผมเรามาดูว่าชุดต่อไปนะครับจะเป็นชุด ผู้คลี่คลายคดี อ๋อชุดแดงนะครับแรงฤทธิ์นะครับ ส่วน
적을 해제할 수 없
หมวกเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นผ้าคลุมเหรอ เป็นผ้าคลุม หมวกเนี่ยจะไม่มีนะส่วนหมวกจะไม่มีนะครับจะเป็นผ้าคลุมซะมากกว่าซึ่งส่วนหมวกเนี่ยเราก็สามารถเปิดหัวเราได้ตามปกตินะเฮ้ยดูสวยเหมือนกันนะ อันนี้เป็นชุดเครื่องประดับของเขาเลยนะครับเครื่องประดับของผู้คลี่คลายคดีนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องประดับสวรรค์ประทานพรโอ้โหชุดตอนนี้คือแก้ผ้า อันนี้ไม่ใช่นี่ชุดดาวยั่วนี่สวรรค์ประทานพร ก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับเขาเรียกมีกับทองทองหน่อยฮะเลื่อมๆนะครับส่วนหมวกเนี่ยก็จะเหมือนจอมยุทธเลยทีเดียวนะฮะผมจะใส่เป็นชุดผู้คลี่คลายคดีนะครับผม หมวกเป็นสวรรค์ประทานพรได้อยู่ในนี้ใช้ได้อยู่ถือว่าเข้ากันนะครับอันนี้เราเก็บใน นี้ก่อนนะครับชุดตู้เสื้อผ้าเรานะครับผมโอเคเราได้ชุดมาแล้วนะครับต่อไปนะฮะเราจะเอาชุดรัศมีฟาโรห์ซึ่งเราก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับเราจะทำการเปิดกล่องโชว์กันไปนะครับผม100กล่อง มีอยู่เท่าไหร่นะ100กล่องครับกับอันนี้100กล่องเหมือนกันนะครับ เปิด100กล่องเลยไหมทีละ10แล้วกัน โบ๊ะ
소지품이 가득 찼습니다.
โอ้อะไรวะนะ โอ้ มาเต็มคืออย่างอื่นนะครับแล้วก็เหรียญอีกเท่าไหร่25เหรียญว่ะ ผมไม่สามารถเปิดได้เยอะก็มากกว่านั้นได้เพราะว่า <laughs> สัมภาระไม่พองั้นเหรอ เราต้องเก็บของเพิ่มใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวผมลองเปิดอีกหน่อยนึงนะฮะอีก6กล่องอะเมื่อกี้เปิดได้แค่5กล่องเท่านั้น6เฮ้ยได้กล่องอะไรมาได้กล่องอะไรมา ปาติโทนะครับกล่องเจ้าสำนักมากฝีมือรุ่น2ขั้นสูงรุ่น2ด้วยนะฮะ รางวัลมีวิญญาณ ชาฮาวา696อันนะครับหรือว่ากล่องอาวุธชาฮาวาหรือว่าโซชิล โอ้ my god เราจะได้ของละอันนี้ใช้อัปเกรดเลื่อนขั้นเครื่องประดับวะนะครับอะไหล่ซอนพุงนะฮะ กล่องโซชิลซอนพุงส่วนหนึ่งโอ้เราได้กล่องโซชิลเว้ย อันนี้หินปลดพลังนะครับที่หลับไหลนะครับผมกล่องโซชิลนี่แล้วก็พวกยันต่างๆนะครับผมยันฮงมุน โอเค เอาอีกเอาอีกอีก10ได้ไหม
소지품이 가득 찼습니다.
โอ้โห โอ้โหนี่คือยังไม่มีอะไรครับ อะไรซ่อนพุง เรายังไม่ได้กล่องชุดรัศมีฟะเดี๋ยวได้เราได้แล้วได้แล้ววะยังไม่ได้โอเค นึกว่าได้แล้วกล่องชุดรัศมีฟาโรห์จะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับผม โอเคจัดไปอีก8ดิ
소지품이 가득 찼습니다.
เอ้ย นี่คือยังแหละ
소지품이 가득 찼습니다.
ตอนนี้เปิดได้ทีละกล่องนะครับผม ยังไม่มีอะไร โอ้โห ตอนนี้คือยังไม่ได้อะไรนะฮะ
소지품이
คือตอนนี้เหรียญเต็มเลยครับผมต้องดูว่าแต่ก้อนเอ็กเพรสเนี่ย เรา ใช้กี่เหรียญในการแลกนะครับผม นี่ฮะชุดรัศมีฟาโรห์นะครับใช้แค่200เหรียญในการแลกนะครับแล้วก็ต่างหูรัศมีฟาโรห์เนี่ยใช้100เหรียญในการแลกนะครับมีกล่องอาวุธลวงตาด้วยนะฮะใช้200เหรียญเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เราสามารถแลกได้แล้วนะครับจริงๆเรา ถึงเราจะเกลือเนี่ยเราก็แลกได้ชุดได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูชุดก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่โอ้โหผู้ชายใส่แล้วแบบว่า รัดรูปรัดติ้วนะครับผมผู้หญิงก็จะเธอสวยหน่อยครับสไตล์
Okay.
นี่ดูเป็นเพศหญิงนี่จะเป็นแบบว่าแต่เผ่าหลินมันเป็นอย่างนี้แหละแบนๆหน่อยนะครับผมต้องดูเผ่าจีน นี่เผ่าจีนชายหญิงนะครับเป็นอย่างนี้ ซึ่งเหมือนกับเป็นเสื้อตะข่ายนะครับเป็นเสื้อตะข่ายนะครับ ถ้าเป็นกรเนี่ยจะดูแบบโอ้โหลำบึกมาก ไม่ตะข่าย <laughs> มันจะดูแบบแปลกๆนะฮะ กรผู้หญิงนี่ก็จะแบบว่า บึกๆหน่อยนะครับต้องไปยุนเผ่ายุนนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับจริงๆเราแลกกันแล้วนะครับเราก็แลกอันอื่นได้ด้วยนะครับอย่างเช่น หินเนี่ยต่างๆนะครับทับทิมหยินหยางขั้น4โอ้โหอันนี้ก็ มีหินต่างๆนานามากมายนะฮะแก้วดาวศุกร์ดาวเสาร์มีหมดนะครับคือมีของให้แลกเยอะมากจริงๆนะ โซเชียลมังกรสมุทรเนี่ยได้ทุกส่วนเลยเอาจริงๆถ้าเราแลกเนี่ยผมได้หมดเลยนะ นะครับ ทีนี้นะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดได้ครบเราจะแลกจริงๆเราได้แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ ขอเปิดโชว์อีกสัก 2-3 กล่องละกัน
소지품이 가득 찼습니다.
เอาละครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เปิดเบาๆพอเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่พอนะฮะต้องไปเคลียร์ที่อีกบานนะต้องเคลียร์ที่ประมาณสัก 30-40 ช่องนะครับเพื่อทำการเปิดกล่องนะครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องบอกว่าได้ค่อนข้างง่ายนะคือตั้งแต่สมัยแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยถ้าผมจำได้นะคือแบบระบบการันตีเนี่ยจะยังไม่มีนะครับตอนนี้มันมีหมดแล้วนะครับทำให้เราสามารถเนี่ย ได้สิ่งของที่เราต้องการเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะฮะแล้วก็ของไอเทมในกล่องเนี่ยค่อนข้างฟาร์มได้ในเกมแหละแต่ถ้าใครที่แบบว่าสายแบบขี้เกียจฟาร์มหน่อยนะฮะไม่อยากเมื่อยอะไรมากนะครับมาเปิดกล่องเอานะครับ ไอเทมค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวสามารถอัพตัวละครได้อีกไกลมากพอสมควรเลยทีเดียวนะโอเคครับสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับรัศมีฟาโรห์เนี่ยก็รีบมาจับมาจองกันได้นะครับซึ่งต้องบอกว่า ไอตัวแพ็กเกจเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มมากๆนะฮะคุ้มกว่าซื้อกล่องเดียวๆเปิดเอานะครับเพราะว่ากล่องเดียวมันราคา 3,000 นะ100 กล่องก็ 300,000 และเราก็ไม่มีอะไรแถมด้วยนะครับแต่อันเนี้ย ราคา 200,000 เนี่ยเราแถมเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะซื้อตัวแพ็กเกจอื่นๆอีกเหมือนกันนะครับผมเรายังขาดแพ็กเกจที่เรายังไม่ได้ซื้ออีกโอ้โห4แพ็คเนี่ย โอ้โหเป็นล้านเลยนะ1 <laughs> ล้าน diamond ว่าไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดไปนะครับเราจะต้องอัพตัวละครบ้างแล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็ห่างหายไปนานเหมือนพอสมควรนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จัดมาได้นะครับผมนะของในกล่องเนี่ยก็ออกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเราสามารถดูได้ว่าของในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเคลียร์ช่องแล้วเปิดต่อให้มันเสร็จๆไปนะครับมีอีก200กล่องนะครับผมเยอะมากต้องเคลียร์น่าต้องเคลียร์ประมาณ100ช่อง <laughs> โคตรเยอะนะครับโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย